สบายดี LT Vision เงินเฟ้อลาวพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า เดือนสำนักงานสถิติสปป.ลาวได้รายงานครับว่าเมื่อเทียบเป็นรายปีดัชนีราคาผู้บริโภคหรืออัตราเงินเฟ้อของสปป.ลาวในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสองเจ็ด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า เดือนจากราคาสินค้าและบริการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ครับในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาเชื้อเพลิงในสปป.ลาวพุ่งขึ้นร้อยละ สามสิบแปดจุดเจ็ด เมื่อเทียบรายปีและราคาเนื้อหมูเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญขณะที่ค่าเงินกีบอ่อนค่ามากเมื่อเทียบกับค่าเงินบาทและค่าเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้ราคาสินค้าในสปป.ลาวปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะสินค้านำเข้าแล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้าสบายดี